นี่ค่ะน้องๆมาเร็วเสร็จเร็วก็ได้พักผ่อนเร็วนะคะ เห็นชัดไหมคะ อืมเดี๋ยวพี่จะชี้ให้ดูเนาะ นี่นะดาวีนะบวกสามรัฐเราใส่ง่อนได้หมดเลยนะนี่นะ เนี่ยพี่ชอบตั้งนี่เลยเนี่ย อันนี้ก็เด่นนะสีก็เด่นนะ หนึ่งสามสี่นะ เนี่ยสามรัฐของเราเนี่ย สามรัฐไปเลยหนึ่งสาม หนึ่งสามหนึ่งสี่หรือสามสี่ หรือไม่เราก็ควบคู่อันนี้เด่นๆไปก็ได้เนี่ย หนึ่งห้าสามห้า นะคะน้องๆ ก็ไม่นี่มีศูนย์ทั้งนั่นเลยอ่ะพี่ว่าคืนนี้ต้องมีศูนย์อีกด้วยแน่ๆเลย ทำไมชอบศูนย์จังเลยนะ พี่รักศูนย์มากเลยนะ อืมก็แปลกเนาะ ไม่แปลกหรอก เพราะศูนย์ก็โอเค ศูนย์มาได้ทุกเมื่อดูพี่สลับปกติสองจะมาอยู่ตรงนี้ ลืมไป ลืมไปว่ามีสองนะคะน้องๆเนี่ยเห็นใจเขาหน่อยนะถึงจะอยู่ห่างๆนะ พี่ยังรักสองนะ แต่อันนี้ไม่มีสองซะงั้น ดูดิศูนย์สี่ตัว พี่บอกว่าเลยว่ายากสุดๆศูนย์สี่ตัวจะเอาอะไรมาบวกลบคูณหารมีแค่เก้าตัวเดียวที่ยืน ดูดี จึงดีนะทำได้มาประมาณเนี้ย นะคะน้องๆค่ะ แต่ฟันห้าพี่ชอบห้าเลยนะคืนนี้นะ ห้าสี่ก็เด่นนะสี่ก็เด่น แต่มีตัวหนึ่งไม่เอามาใส่อีกแล้วเจออีกแล้วเราเนาะ หกค่ะหก หกกับอะไรเนาะเท่ากัน มีสองตัวที่เท่ากันพี่ก็เลยเลือกเอาตัวใดตัวหนึ่ง เพราะว่าถ้าเอาหกมาเนี่ยเป็นหกตัวเนาะ เนาะถ้าน้องๆชอบก็เอาหกมาใส่เนี่ยแค่นี้ก็ได้ตัวเด่นก็ได้เนี่ยนะ จับคู่มาแค่ สามหก ห้าหกประมาณนี้นะคะน้องๆค่ะ นะ ถ้าจะไอ้นั่นนะ ถ้าจะให้ดีนะถ้าชอบหกนะ นะ เอามาสามสามหกห้าหกนะ แล้วก็ตัดตัวใดตัวหนึ่ง ออกถ้าน้องๆชอบหรือไม่ชอบก็ว่ากันไปแต่ถ้ามาอีกเพิ่มอีกสองตัวก็เยอะแน่นอนเยอะแน่นอนค่ะ นะ เราก็จะไม่ได้กำไรเนาะ หรือไม่น้องๆจะเล่นแค่นี้ก็ได้ทิ้งมันไปเลยหกไม่ต้องพูดถึงเนาะ จะมานะเตะมันให้มันอยู่อยู่ตรงไหนก็ได้ ไปอยู่ ตัวที่ห้านู่นไกลๆนู่นตัวแรกนะเนาะ แถวแรกตัวห้าตัวที่ห้าเลยตัวแรกเลยนะ อืมอันนี้ดาวดาววีของเรานะ นี่ดาววี หนึ่งสาม อันนี้ก็มีสาม อืมทำไมเราไม่ทิ้งสามเลยเนาะ ที่จริงพี่ก็ หนึ่งสี่ด้วยนะแต่ว่า สีนี้เราก็พ่วงกันได้เนาะ อืม ที่จริงนะสามสีนะพี่พี่จะลงนะแต่ว่า เห็นหนึ่งมันก็ไม่ห่างกัน ก็ห่างกันประมาณแต้มหนึ่งพี่ก็เลย ขอหนึ่งมาเนาะ ขอหนึ่งมาใส่แล้วกันเนาะ นี่เหมือนเป็นวันเหมือนเหมือนวันนั้นเลยนะ ชอบหกมากเอาหกมาใส่เอาอะไรทิ้งไปนะ เอาสามใช่ไหม เออนั่นพูดถึงเข้าอีกแล้ว เอาสามทิ้งเอาหกมาเป็นไงล่ะ วันนี้เอาเอาหนึ่งมาแต่สี่ไม่ทิ้งนะ จะเอามาสี่เด่นก็ได้นะคะน้องๆค่ะ สี่สามก็ได้นะ สี่สามเด่นก็ได้นะ ถ้าใครชอบนะวิ่งรูดสี่สามก็ได้นะ สี่สามนะ แต่พี่จะเขียนให้หลายตัวมันก็เกินไปเนาะ เอาสี่ใส่นี่ไหม เขียนลงนี่ไหมเผื่อมีคนชอบจะวิ่งอะไรก็ได้เนาะวิ่งรูดอะไรก็ได้พี่ไม่อยากจะเน้น เน้นแล้วมันก็ไอ้นี่เนาะ มันก็สามารถเล่นได้ทั้งนั้นนะ เนี่ยเพราะเด่นเท่ากันเลย พี่ก็เลยเลือกเอาตัวใดตัวหนึ่ง นะ เนี่ย เอาตามนี้นะคะน้องๆค่ะ ใครชอบหนึ่งสามก็หนึ่งสามใครชอบหนึ่งสี่หนึ่งสี่สามสี่ได้ทั้งนั้นค่ะสามตัวนี้ ขอให้มาทุกตัวทีเถอะเนาะ อืม อ่ะพี่จะเล่นทั้งสามตัวเลยนะจะบอกให้ <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าไม่บอก พี่จะเล่นนี่ถ้าถ้ามาตัวใดตัวเดียวนี่ขาดทุนแน่นอนค่ะถ้ามาทั้งสามตัวโหรวยเละ เนาะ เล่นตัวเจาะดีกว่านะคะน้องๆใครงบน้อยเนาะ วันนี้พี่พี่คิดว่าเบิ้ลจะมานะจริงนะ ความรู้สึกเนาะ เมื่อคืนนี้ก็ได้ตองเด้อ อุ๊ยจิ้มทันเปล่าลืม เออจิ้มไม่ทัน ได้วะซะลืมไปเลย จิ้มไม่ทันจะบอกตรงเลยว่าจะจะเล่นไม่ใช่เวอร์นะคะ เนี่ยจะเล่นต้องก็เลยเล่นเกมเพลินเพลินเลย จะเล่นตองไอ้ของปกติอะดาวปกติเพราะดาววีลุ้นไปแล้วไม่ได้เล่นเลยตองเติงอะไรเนี่ย พอไอ้นี่ดาววีจบจะไปเล่นตองวะ โอ้ยได้แค่ศูนย์ได้เบิ้ลก็ศูนย์ศูนย์แล้วก็ศูนย์เก้านะคะน้องๆค่ะ ได้หมดน่ะ แต่เพียงแต่ตองแค่นั้นเสียดายตองแค่นั้นเพราะว่าพี่จิ้มก่อนไอ้นี่พร้อมกันกับไอ้นี่เลยเนี่ยอันนี้ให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 ้ ให้เพื่อนซื้อให้เนี่ยอันนี้เพราะเพราะในเว็บพี่ไม่มีพี่มีแต่ปกติเนาะ พี่ก็จิ้มนี้เลย แทนที่จะจิ้มมาพร้อมกัน มัวลีลาอะไรก็ไม่รู้ ไม่งั้นก็ได้แล้วสิบบาทโอ้ ปวดหัวตึ๊บเลยพอออกมา อย่าบอกนะนึกนะ อย่าออกมาตองนะ อย่าออกมาตองที่จริงอ่ะพี่ไม่ได้ลุ้นด้วยหรอกเพราะว่าพี่ง่วงมากลืมตาไม่ขึ้น มาดูทีหลัง โอ้ยตายจะเป็นลม จะเป็นลมให้ได้แต่ดีนะ เข้าทั้งศูนย์ทั้งศูนย์ทั้งบนทั้งล่างนะสามไม่มาเนาะแต่ก็ได้เบิ้ลด้วย ได้เบิ้ลได้ศูนย์เก้าด้วยนะ อืมพี่เล่นศูนย์เก้าด้วย เพราะว่าพี่เอาตัดเอาตัวเด่นของของเพราะว่ามันเป็นชุดเดียวกันไง พี่ก็เลยเล่นง่ายนะ จะเล่นตัวไหนก็ได้ภายในนี้มันไม่มีเขวไง แต่นี่สิ ชุดเนี้ยดูดิ จะไหวไหมเนี่ย <laughs> ศูนย์สี่ตัวนี้จะไหวไหม ยังมาอีกนะ อีกตัวหนึ่งนะ พี่ไม่ให้เด่นนะ เพราะว่าแต้ม แต้ม แต้มน้อยกว่าเขาเนี่ย สองแต้ม มี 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 มีมากกว่าตัวไหนไม่รู้สองแต้ม มีมากกว่าเจ็ดหรืออะไรนี่แหละ สองแต้ม พี่ก็เลยให้สามห้าเด่นนะ ประมาณนี้ค่ะน้องๆค่ะ เจอกันคืนนี้แล้วเรา เอาลงไว้วันๆนี้แหละ พี่จะได้พักผ่อนมั่งเนาะ เออ มัวแต่ลีลาอยู่นั่น อยู่ที่ทำงานค่ะ อยู่ที่ทำงาน แอบ แอบทำ แอบทำ เขียนไว้ตั้งนานแล้วช่วงพัก เขียนไว้ช่วงพัก แล้วทีนี้พอมีเวลาเนาะ เออ เราก็มานั่นทำสักหน่อยเนาะ ก็ไม่ได้ใช้เวลามากมายเนาะ เพราะว่าทำไอ้นี่ไว้แล้วช่วงพักไง ช่วงพักเที่ยงอะ ชั่วโมงหนึ่งอะ แล้วทีนี้ก็มาทำ มาแค่ลงคลิปแล้วก็เขียนแป๊บเดียว โอเคนะคะน้องๆค่ะ ตามนี้ค่ะ เจอกันค่ะ รวยรวยปังปังคืนนี้ขอให้รับ ขอให้รวย ขอให้รวยค่ะ ทั้งวันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ